เทิดทูนทั่วล่าดาบฆ่ามังกรประกาศสิทธิ์ทุกชีวิตมิกล้าฝ่าฝืนอิงฟ้าไม่มาใครกล้าต่อกร
โมโนแม็กซ์ขอเสนอ สุดยอดอภิมหาตำนานหนังกำลังภายในอันเลื่องชื่อ สิ้นสุดการรอคอยที่สุดแสนจะยาวนานกว่า สามสิบ ปี ดาบมังกรหยก ดาบมังกรหยกเป็นหนังที่สร้างมาจากนวนิยายชื่อดังของกิมยง หนึ่งในสามปรมาจารย์นักเขียนนิยายกำลังภายในแห่งประเทศจีน ซึ่งในเวอร์ชั่นนี้เป็นการนำดาบมังกรหยกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ของผู้กำกับมากฝีมือหวังจิงมาสานต่อขัดเกลาเนื้อเรื่องความสนุกโดยทำเป็นภาคใหม่ที่ยังคงบรรยากาศเดิมในแบบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาที่ยังตราตรึงจิตใจแฟนคลับมาจนถึงปัจจุบันกำกับโดยคุณหวังจิงคนเดิมเรียกได้ว่าหากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้และชื่นชอบดาบมังกรหยกต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เป็นที่กล่าวขานกันในยุทธภพว่ากระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกรสุดยอดศาสตราวุธที่ผู้ใดได้ครอบครองจะเป็นหนึ่งในใต้หล้า
ความลับนี้น่ะสมควรถูกปิดไว้ตลอดกาล ไม่อย่างนั้นแล้วยุทธภพต้องถึงคราววิบัติแน่นอน
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เราชาวยุทธต่างฆ่าฟันกันเพื่อให้ได้ดาบฆ่ามังกรและกระบี่อิงฟ้ามาครอบครอง เรื่องราวของเตียบอกกี้ในวัย สิบห้า ปี บุตรชายของเตียซุยซัว จอมยุทธแห่งบูตึงและฮึงสู้สู้ลูกสาวของอินทรีคิ้วขาวเขาถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาบนเกาะน้ำแข็งอัคคีโดยมีเจียซุนหรือราชสีห์ขนทองผู้ครอบครองดาบฆ่ามังกรเป็นพ่อบุญธรรมเตียชุยซัวได้พาเตียบอกกี้และฮึงสู้สู้เดินทางกลับมายังบูตึงเพื่อพบกับเตียซัมฮงอาจารย์เจ้าสำนักแต่กลับถูกชาวยุทธจักรบังคับให้บอกที่อยู่ของเจียซุนทำให้เตียบอกกี้ต้องสูญเสียทั้งบิดามารดาไปในเหตุการณ์นั้น สิบเจ็ด ปีต่อมาเตียบอกกี้เติบโตขึ้นและเก่งกาจขึ้นจากการฝึกวิชายุทธบรรลุเคล็ดลับวิชาก้าวเอียงเดินทางกับตงงวนเพื่อทวงหนี้แค้นให้บิดามารดา แต่เรื่องราวในยุทธภพก็วุ่นวายกว่าที่คิดจนชีวิตของเขานั้นพลิกผันไป
ข้าคือประมุขเมกาคนใหม่เตียบอกกี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นการรวมดารานักแสดงชื่อดังมาเกือบทั้งเกาะฮ่องกง เราซุปเปอร์สตาร์ระดับชั้นนำและนักแสดงรุ่นใหม่ขวัญใจผู้ชมทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นลินเฟิงที่รับบทเป็นเตียบอกกี้หรือจางอู่จี้พ่อของเขาคือเตียซุยซัว เป็นจอมยุทธแห่งบูตึงแม่ของเขาฮึงสู้สู้เป็นลูกสาวของอินทรีคิ้วขาวประมุขแห่งเม้งกาตะวันตก
ท่านออมมือแล้ว
กู่เทียนเล่อรับบทเป็นจางชุนซ่านหรือเตียซุยซัวศิษย์คนที่ห้าของนักพจน์จางซานเฟิงผู้ก่อตั้งสำนักบูตึงบิดาของเตียบอกกี้เป็นผู้รักคุณธรรม
ปากก็อ้างว่าจะมาแก้แค้นแต่แท้จริงแล้วล้วนหมายตาดาบฆ่ามังกร
ดอนนี่เยรับบทเป็นจางซานเฟิงหรือเตียซัมฮงเจ้าสำนักบูตึงอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีผู้คิดค้นวิชาไทเก๊กอันเลื่องชื่อผู้มีวรยุทธ์ไร้เทียมทานไม่มีใครเทียบได้และเป็นอาจารย์ปู่ของเตียบอกกี้
ยังกล้าเรียกตัวเองว่าฝ่ายธรรมะอีกอย่างนั้นเหรอ
เสริมทัพด้วยสามสาวข้างกายเตียบอกกี้ชิวอี้หนงรับบทเป็นจิวจี้เยียกจอมยุทธสาวสวยแห่งสำนักงอใบเพื่อนสมัยเด็กของเตียบอกกี้
เมื่อตอนที่ข้ายังเด็ก มีพี่ชายท่านหนึ่งมอบให้ข้าไว้
วินเฉียนเฉียนรับบทเป็นเซียวเจียวข้ารับใช้หญิงของทูตซ้ายเอี้ยเซียวมีบุคลิกร่าเริงและคอยปกป้องเตียบอกกี้
ข้าคือคนที่จะทำให้พระต้องลงโทษพวกเจ้าอย่างหนัก
เหวินหยงซานรับบทเป็นเตียเมี่ยงบุตรสาวของอ๋องแห่งมองโกเป็นคนมีความทะเยอทะยานมากด้วยสติปัญญาและไหวพริบ
ท่านว่าแม่นางจิวสวยกว่า หรือว่าสาวใช้ของท่านสวยกว่า หรือว่าข้าสวยกว่าล่ะ
มาร่วมพิสูจน์ความสนุกกับภาพยนตร์ดาบมังกรหยกหนึ่งและดาบมังกรหยกสอง